หน้าหนาวมันก็ต้องหน้าหนาวใช่ไหมทุกคน กลางกลางคืนมันเยอะกว่าปกตินี่ว่า ไอ้ยะเฮ้ย ไม่สนุกแล้วแบบเนี้ย อาจจะมีค่าความหนาวนะ จริงไหม โอ้โห ยังพูดไม่ทันขาดคำมันเริ่มหนาวแล้วเว้ย อุ้ยอุ้ยทำไงอะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก่อไฟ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  โอ้ what the fuck อะไรอ่ะ ตีแม่งมึงเลย เอ้ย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  yo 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 man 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 yo yo man เอ้ย no ไม่ยา เฮ้ยเดี๋ยวผมกำลังจะตาย จะหนาวตาย เอาเฮ้ยคลิปจะจบภายในสองนาทีเหรอ ไม่เอาหน้าคนดูรอเป็นเดือน โอ้ไม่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  no no เฮ้ย ขอไปจากที่นี่ขอไปจากที่นี่ ไปจากที่นี่ ก็มาโผล่ที่เดิมว่าแต่ หมูเขาอยู่ในบ้านได้ไหมมันหนาวอ่ะหมู หมูช่วยด้วยหมูกูจะตายแล้วหมู โอ้เขาเพิงไม่ช่วยหาอะไรเลย เดี๋ยวแล้วก็มาโผล่ที่ไหนเนี่ยเอาไม่มีอะไรเลย มันเกาะร้างนี่นะ มันเกาะร้างนั่นเหรอ แล้วมีแต่หมู่บ้านหมูอะ มีราชาหมูไหมอะไรราชาหมู ก็ โอ้ยนี่ไงหญ้าหญ้าหญ้า มันปลูกหญ้าไหมหมูเนี่ย อืมเอามามา โอ้ขอโดก่อนขอโดก่อนเอาให้หมดนะ โอ้หนาวหนาวหนาวโอ้ย จะตาย จะตายให้ได้ จะตายให้ได้เลย โอ้ยกูจะตายให้ได้ โอ้ยกูจะตายให้ได้ กูตายแน่เลย เห็นไหมหมูมันก็หนาวเหมือนกันหมูใช่ไหมนายก็รู้หัวอกของฉันช่วยด้วย The hell bro เฮ้ยโอ้กูจะตายแล้วเว้ยกูจะตายแล้ว มันไม่มันไม่อุ่นขึ้นเลยกูตายแล้วกูตายแล้ว ต้นไม้ไม่มีใบโอ้ถ้าจะหนาวตายผมขอให้หมูมาฆ่าตายดีกว่า อะไรวะ เอาใหม่กันนะอุ้ยโอ้ ลัคกี้ อุ้ย lucky เลย มีทั้งมีทั้งกระต่ายมีทั้งวัว มีมีหลุมตรงนั้นด้วยเฮ้ยดีว่ะ อ้าวหายไปต่อหน้าต่อตาเลย ว่าหลุมมันเยอะจังอะ อะไร วัดวัด อะไรอ่ะ นิสไอเอ้า ร้อนเกินอ่ะ เอ้า เมื่อกี้หนาวแล้วเมื่อมันแล้วอันนี้ร้อนอ่ะ what the fuck หน้าร้อนเหรอเดี๋ยวเราเดี๋ยวต้องหาต้นไม้ต้นไม้ โอ้ยกูจะตาย เฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้ปะ ทำผมไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนนะ มันจะร้อนตายเหรอ เฮ้ย เอาจริงดิ เดี๋ยวเราทำไงอ่ะ ก้อนน้ำแข็งเหรอ เอ้า แล้วต้นไม้แห้งตายหมดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวกูตายแน่เดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นาน คุยกันไว้ว่ายังไงไม่รู้ คุยกันไว้ว่ากูตายแน่ตอนนี้ หลุมอยู่ไหนหลุมอยู่ไหนหลุมหลุมหลุม ลงหลุมด่วนเลย ไปไปโผล่ดินแดนอื่นไป ไปโผล่ที่ไหนอะไปโผล่ที่ไหนเราเฮ้ย มันติดกัน โอ้ย โอ้ยบ่อน้ำลงได้ไหมเนี่ยลงได้ไหม ลงไม่ได้ ต้องการน้ำแข็งอ่ะแล้วกูทำไงอ่ะฝนตกดี ฝนมึงตกดี โอ้ยกูจะตายแล้วโอ้ย คือหนาวมันมีวิธีแก้เว้ยแต่ร้อนมันไม่มีเว้ย ทำไงเนี่ย โอ้โห หน้าร้อนเกมนี้มัน ประเทศไทยเหรอ มันประเทศไทยเหรอโอ้ตาย ตายทิ้งเลยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มีโอกาสจะมีโอกาส ไปโผล่ไปโผล่หิมะโผล่หิมะ ไปโผล่ทะเลทรายกูก็ตายดิ อะไรวะเนี่ยมา ไอ้บ้าเอ้ย คราวนี้คงจะเป็นชีวิตปกติที่แสนสงบสุขใช่ไหม ใช่ไหม คงใช่เลยนะ ถ้ามันไม่สงบสุขก็ ต้องต้องรีบเอาชีวิตรอดแล้วตอนนี้ speedrun เลย speed ลนเลยตอนนี้ อืม เก็บมาเก็บมาให้หมด ดอกไม้เนี่ยดอกไม้เก็บให้หมดเลย อืมเก็บมาหมดละ คือแบบอะไรก็ไม่รู้อะ หนาวเกินก็ ตายเออไม่ว่าหรอกไอ้ร้อนเกินนี่นะ Don't Starve นะไม่ใช่ประเทศไทยนะพูดมาสามรอบแล้วมุกนี้ คนดูจะเบื่อแล้วใช่ไหมเนี่ย อ่ะไม่ว่าอะไรผมก็เอาชีวิตรอดได้นะตอนนี้หน้าหนาวหน้าร้อนมาเลย เอาชีวิตรอดได้แล้วโว้ยเดี๋ยวขอเนื้อก่อนขอเนื้อไง เนื้อกระต่ายเนื้อกระต่าย วางตรงไหนงั้นเหรอ ตรงนี้เลย อืมกระต่ายอย่าเพิ่งไปอย่ากระต่าย no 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 น้องหนูน้องหนูนี่นี่ no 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 เออตรงนั้นตรงนั้นแหละ คราวนี้ก็มุ่งหน้าไปเลย อืมนั่นแหละสวย จับมาโอเคเรียบร้อยอะไรเนื้อมากินนะครับตัวนี้ ก็เดี๋ยว pickaxe สวยเอ้ย เอาชีวิตรอดได้ครั้งแรกเลย ได้ทองด้วยคราวนี้ก็สร้าง Science Machine ได้แล้วใช่ไหม เออดีว่ะ เฮ้ยผมอยากรู้นี่มานานละ แล้วก็นี่ มันจะเป็นยังไงวะ อุ๊ยอ๋อ เสียแครอทไหมเสียนะ เสียจริง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ให้มันไปนะนะ อย่างน้อยเราก็เอาชีวิตเข้ามานะครับก็ให้เขาได้กินเลยมื้อสุดท้ายเป็นมื้อที่สุขที่สุดในชีวิตนะ มื้อที่สุขที่สุดเลย โอเค เฮ้ยเรารู้สึกว่าจะเอาชีวิตรอดได้นะตอนนี้ คือเกาะมีแค่นี้เหรอ ไม่ตุน เดี๋ยวคือเกาะมีแค่นี้จริงเหรอ ไม่เอาจริงดิ โอ้ยมันป่ามืดมน โอ้ยยังไงไปเกาะอื่น คือทำไมเกมนี้มันข้ามน้ำข้ามทะเลไม่ได้วะ มันโคตรขี้กระขี้กระจอกเลย หินล้วนๆเก็บมา โอ้ยวัว ขอไม่สู้แล้วกัน อยากฆ่าวัวอยู่นะ ขอฆ่าได้ไหม ขอฆ่าได้ไหม มันต้องมีรูอะไรสักอย่างที่จะพาเราไปทางนู้นได้ แต่ว่ามันมีหรือเปล่าก็ไม่อุ้ยนี่ไงเจอแล้วพูดยังไม่ทันขาดคำไปกันเถอะ ไป ขอให้ไปโผล่ที่นู่นนะไปโผล่ที่อื่นไม่เอา โอเค โผล่ที่เดิมไหม อุ้ยว่าโผล่ไกลมากเลยเนี่ย คือรอบๆไม่มีเลยอ่ะอ๋ออ๋อข้างล่างสุดเลย ดีดีดี อะไรอ่ะอุ้ยแปลงผักเลย ของใครอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันบอกว่า โปเตโต้ติง เดี๋ยวเราขอดูก่อน กูฆ่ากระต่ายทิ้งแม่งเลย เออนั่นแหละอันนี้ก็โปเตโต้คืออะไร มันคือหัวคนวะ หัวหุ่นยนต์ประมาณเนี้ย ทิ้งไป เดี๋ยวเราขอทิ้งก่อน ทิ้งไป ทิ้งไปดิ เออนั่นแหละ รู้สึกว่าจะเป็นที่ที่คนโอ้โหมึงเยอะจังอะ อยากตายกันนักใช่ไหม ได้ เรียกเพื่อนมาเลยกลูนเข้ามา ตราหน้ากันเข้ามาให้หมด สับเละเป็นโจกเลย โอเค ดีว่ะอยู่ดีก็มาเจอที่ที่สามารถทำมาหากินได้ครับ ดีมากเลยนะเนี่ย อยู่ได้อยู่ได้ เฮ้ยอาจจะอยู่ได้ร้อยวันเลยนะ เออ โดนสตาร์ฟร้อยวันอะไรเงี้ย เอ้ยอย่าไปตีดิ ไอ้มือบอลเอ้ย กินเข้าไป อ้าวอะไรอ่ะ คำเลย โอ้ยบัฟฟาโลมันนอนแล้ว งั้นก็ขอ ตั้งรกรากแล้วกัน เก็บขี้นะเก็บขี้เอ้าเก็บมาดิ ใส่กองไฟไปเลย ใส่กองไฟไปเลย อืม อืมใส่กองไฟไปเลยกองไฟไปเลย กลัวอะไรอ่ะ อืม โอเค ถ้างั้นเราก็ต้องอยู่ที่นี่นะครับทำอาหาร อืม อืม ทำอาหาร นี่ไงไม่พลาด ที่จะเรียนรู้ แถวนี้ก็ทำอาหารเหมือนกัน อืมโอ้โห ผลิตออกมาเรื่อยๆเลยเหรออุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ย no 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 ลูกพ่อไม่ ไม่หมดแล้วอ่ะ โอ้โหแล้วกูของเต็มมา เอาลูกเก็บมาทำตีนเลยเนี่ย ทิ้งไป โคตรไร้ประโยชน์เลยที่มันทำไม่โอ้ โอ้แล้วแต่ซากลูกเอ้ย อืมทิ้งไปนะทิ้งไป มันก็ทิ้งไปดิ ทิ้งไปดิเฮ้ย เออทิ้งเอาไปทำกันเลยอ่ะ โอ้โหเอาอย่าเพิ่งกินทำอาหารก่อน เฮ้ยโกรธ กินก่อนนะกินนะ เออ โอ้เช้าแล้วเอ้ยไม่เช้าไวจังวะ นี่มันฤดูกาลอะไรวะ ช่างหัวฤดูกาลมันครับ แบบผมเหลือห้าแล้วเหรอ เฮ้ย งั้นเหรอ ไม่เอานะ นี่ไง เฮ้ย เล่นต่อได้อีก ไม่มีอะไรตื่นเต้นเลยเหรอวะ เหมือนต้นคลิปอะไม่มีอะไรตื่นเต้นเหมือนต้นคลิปเลย ต้นคลิปแบบโคตรตื่นเต้น อันนี้คืออะไรวะ Look like somebody was camping here อ๋อ เหมือนคนมาแคมปิ้งตรงนี้นะ เผลอเจอแล้วไม่มีหรอก โอเค อุ้ยกบ ไอ้เหี้ยกบ ไอ้บ้า เอ้ย ต้องฆ่ามันแล้ว คลิปนั้นนี่แบบ แย่มากกับกบพวกนี้ ตายซะทำไมตีไม่เข้าวะงง เนี่ยตีไม่เข้าเลย อุ้ยตายอยู่ อุ้ยมันตายอยู่ มันตายอยู่ ผม โอ้ยยา เผลอตีวัวขอโทษ ขอโทษ ไอ้บ้าเอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย ไม่เอา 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 รูหนอน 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 โดดเข้าไป โดดเข้าไป <laughs> เกือบตาย โอ้โห เผลอไปตีวัว ลงอีกได้ไหม ขอโทษวัวหน่อย ขอโทษวัว ไอ้เหี้ยเกือบตายเลยบ้าเอ้ย โอ้ไม่นะ ไม่นะ ไม่ไม่ ตกใจไปเอง ตกใจไปเอง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกนะ โอ้ ตกใจไปเอง ตกใจไปเอง คิดไปเองก็ได้ เออ โอเค โอ้ มันไล่ล่านี่หว่า ขอโทษเพื่อน ไม่เอา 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 กูจะโดด เอาแล้วขอจบคลิปนี้กันนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผมแล้วก็จะกดไลค์นะครับมากๆเลยยามไม่ว่าเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม